ดี<ฮะ>ค่ะขอโทษที่มาสายค่ะไม่เป็นไรครับพี่อันนี้ถ่ายผมคนเดียวป่ะครับพีแจงบอกให้ถ่ายผมคนเดียวป่ะครับเพราะน่าโลนเนี่ยออแอ้วถ,ถ่ายฝั่งนี้ถ่ายฝั่งนี้ด้วยนะฮะเขียนตายยังเขียนแล้วผู้หญิงสวยต้องเขียนตาก่อนออกจากบ้านนะจ้า มาแต่วันนี้มาร่วมกิจกรรมบีิเชโดเป็นงไงบ้างคะครับแดดปันกกนป่นจักรยานอตอนเช้าก็ออปั่นกับมีแฟนคลับแล้วก็คนใจบุญทั้งหลายนะฮะก็มาปั่นด้วยกันก็ไม่ใช่แค่ปั่นจักรยานอย่างเดียวเขาบอกว่าร,รายได้ทั้งหมดมรายได้ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยออนำไปมอบให้เด็กๆนะฮะก็คือสร้างห้องสมุดอะไรเงี้ยที่จังหวัดเพชรบูร์ครับผม่เรียกว่าปั่นจนได้ดีเลยใช่ไหมฮะปั่นไปปั่นจักรยานจนแบบมีกิจกรรมได้มาเรื่อยๆเพราะว่า เออผมว่าพี่ทีมงานหรือว่าเจ้าของเขาคงเล็งเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่เราทําอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็คงแบบว่าสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการที่แบบจะได้ทํางานร่วมกันอะไรเงี้ยผม่องปั่นอยู่ไหมคะจักรยานปั่นอยู่ครับปั่นอยู่ตอนนี้ก็เริ่มจริงจังมากขึ้นใช่ก็ล่าสุด พี่พี่นาวินตาไปไป,ไปไเขาไปไปกีฬาเขาไปไตกีฬาไม่ไม่ล่าสุดเลยไปไตกีฬามาไปอีกแล้วใช่แต่ผมไม่ได้ไปก็ตอนแรกนัดจะ่เขาไว้ว่าจะไปแต่ไม่ได้ไปใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวลอ,ลองดูลองดูถ้าเกิดมีเวลาว่างซ้อมก็อาจจะไปอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่ามันมันมันอยากรู้ว่าที่เขาบอกว่าเป็นตะคิวแล้วแบบ แบบเส้นเขาเรียกว่าอะไรนะกล้ามเนื้อจะฉีกอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะเพราะมันสุดจริงๆนะฮะหนึ่งครั้งในชีวิตก็ต้องลองนี่คือจะไปปั่นตั้งแต่ว่าให้กล้ามเนื้อฉีกไม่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 ได้ขนาดนั้นแต่ว่าอยากรู้เพราะว่าเห็นพี่ๆที่ที่ออกกำลังกายด้วยกันหลายๆคนเขาบอกว่าเนี่ยมันแบบเขาวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็ไม่ไหวเลยแบบว่าอยู่ดีๆก็คือแบบล้มฟุบลงไปเลยอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ย จะบอกว่าเดี๋ยวจะรอดูเป็นพี่นิชคุณแล้วก็เจอพี่สุขขัญไม่ไม่แต่ว่าพิเศษสุดวันนี้คือได้มากับแฟนขับด้วยขับเลยก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันตั้งแต่เช้าปั่นจักรยานปั่นกันชิดมากเลยถนนต้องกว้างปั่นกันชิดชิดก็ยังอยู่ใกล้ไงใช่ไม่ไม่เข้าใจแต่ว่าเราเป็นห่วงอันตรายเพราะว่าบางทีเดี๋ยวล้อชนกันแล้วมันล้มอะไรเงี้ยนะอะไรี้แล้วก็ ที่สำคัญคือปั่นรอบรอบส่วนรถไฟรอบหนึ่งค่ะเหนื่อยเขาเหนื่อยกันมากเลยอะเร็วมากแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะจะมีกิจกรรมอย่างนี้กับแฟนคลับอีกไหมครับคือต้องรอดูแล้วกันครับผมเพราะว่าตอบไม่ได้ว่างานวันข้างหน้าเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็ก็ขอบคุณพวกเขาที่คอยสนับสนุนผมอยู่เสมอมาไม่งั้นก็คงไม่ไม่มีงานแบบนี้วันนี้มาใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้าเกิดแบบ เขาไม่นั่นแบบป่านนี้เราหายไปไหนตอนไหนเราก็ไม่รู้เขาก็ยังแบบว่าคอยสนับสนุนผลงานเราอยู่อะไรเงี้ยก็ขอบ,บ,ขอบคุณไปอยู่สนสัตว์แล้วเฮ้ยเียงใหม่ไง มกมกค่ะเห็นบกมีคอนเสิร์ตใหญ่เหรอคะก็มีดีเจออนสเตทครับผมอาทาเดอะสตาร์ก็มีเดอะสตาร์ทั้งหมด15คนไปก็ผมว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าแต่ละคนที่ไปเนี่ยก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปแต่ละคนบางคนเก่งเต้นบางคนเก่งพูดบางคนเก่งร้องอะไรเงี้ยก็มีครบทุกรถผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดใครที่ยังไม่มีบัตรก็หาซื้อได้แล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าบัตรหมด เดี่ยวพี่นีอือคอนเสิร์ตเดี่ยวผมครับเอารอรอดูแล้วกันครับผมรอดูเพราะว่ายังยังบอกไม่ได้ว่ามันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับผมแต่อาจจะมีสไพ้า์เนาะใช่เพราะว่าตอนนี้คิวงานที่รู้ก็เป็นแบบเหมือนอใช่วันต่อเขาพุณนครับขอบคุัคบ <c oughs> <c oughs> วันต่อวันเลยค <c oughs> ่ะพูดถึงแกงส้มนิดนึงค่ะเพลง คุณแลวคุณเท่านั้นทำไมต้องพูดถึงเขาอ่ะก็ไม่เจอแก่งโซมอ่ะพูดเจอแล้วเจอแล้วเมื่อวานนะเมื่อวานเป็นไงบ้างคะเมื่อวานซิงเกิลใหม่น้องเมื่อวานน้องมาเอารองเท้าเจ็ดคู่อืมใช่ครับผมคือ ตอนนี้แกงส้มก็มีซิงเกิลใหม่นะฮะชื่อคุณละคุณเท่านั้นก็เมื่อวานได้ข่าวว่าไปถ่ายฟิตติ้งอะไรทุกอย่างอยู่นะฮะก็สนับสนุนผลงานแกงส้มด้วยนะครับก็ยังไงฝากน้องชายผมคนนี้ด้วยเขาก็ไม่ได้หายไปไหน ซุ่ม,ม,มทำงานอยู่เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าโปรเจกต์งานของเขาแต่ละอย่างที่จะออกมาจะถูกใจคนดูทั่วไปขนาดไหนแล้วก็แฟนคลับผมเชื่อว่ายังไงพวกคุณก็รักเขาอยู่แล้วสนับสนุนผลงานเขาอยู่แล้วก็อยู่กับเขาต่อไปให้นานๆนะครับผมอไอ้พูดแล้วคุณเท่านั้นนี่คือแกงและหั่นเท่านั้นคิดแล้วสบายมันเพลออยู่ตรงนี้เออครับผมแล้วแต่จะคิดครับผม ถ้าพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ไปนั่งฟังเนื้อเพลงเขาก็คิดว่าในนั้นเป็น<อ>ผมอีกยังไม่ได้ฟัง<อ>ะนะ,นะก็ลองดูลองฟังดูแล้วกันเนาอใช่ไงก็<อ>แกงส้มเขานี่ซ้อมเต้นตลอดนะ<อ>ถึงต้องซื้อรองเท้าซ้อมเยอะไงคู่ใช่อันนี้คือซื้อมาฝากหรือว่าเสียตัง อะไรครับซื้ไม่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 เขาฝากซื้อใช่ใช่เขาฝากซื้อเพราะว่าก็ของของของฝากก็มีแต่หมายถึงว่าไอ้ไอ้ที่เขาฝากซื้อมันก็เยอะอะไรเงี้ยครับผมนะเยอะกว่าของผมอีกอะไปเองไหมฮะได้ครับขอบคุณครับ ต้องมี่ะทไม่สีชมพูอ่ะประเด็น เล่นเลยเอาขึ้่อนเอาเพือนคันนี้ไอ้รถอะดดึงก่อนเล่น